น้อยหมีน้อยเด็กน้อย
ตอนนี้มาถึงทางเข้าน้ำตกกว่างสีนะครับ ก็จะเจอ กรงเลี้ยงหมีดำฮะ
หนึ่งอยู่สองตัว
ตัวนั้นก็กำลังพักผ่อน นี่ครับหมี
หมีโอ้ยใส่กัน
ถ้าท่านมาท่านก็จะต้องผ่านกรงหมีก่อนนะครับ
หมี
สองตัวนั้นกำลังเล่นกันอยู่เนี่ยครับ
หมี ให้ฟังเสียงมนุษย์มาเลย อันนี้ก็หลับจังเลย
ครับ
กรุณาอย่าให้อาหารหมี
เนี่ยจะมี เอกสารเกี่ยวกับหมี เป็นทั้งภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี และภาษาจีนภาษาอังกฤษ แล้วก็ ภาษาลาว หมีควายครับ จัดอยู่ในประเภทใกล้สูญพันธุ์ มีความหมายว่าหมีดำ อาศัย อยู่ภายใต้อ่านไม่ออกครับ อ่านกันเองแล้วกัน แต่ที่สังเกตอย่างหนึ่งคือไม่มีภาษาไทยครับ มีแต่ภาษาอังกฤษ
ได้แล้วเหมือนคนเลย
สวยงามครับหมี เดี๋ยวเจอกันที่น้ำตก